สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องดำหน้าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้คือสิเป็นมื้อสุดท้ายท้ายสุดแล้วแหละ ซ้ำตะกร้าเจตวน หักอยู่หน้าเฮา ทุญาลูก ทุญา ทุญา อืมอืม สบายดีป้าลุงนะแม่ลอย
สบายดีป่าลุง
มึงมายังลอยมึงน่ะ
มาเล่น
ก็ดีว่ามึงมาดำนา ใส่อีพอไข่เด้ ฮะ อีพอไข่เห็นหยัง ฮะ อีพอไข่ไทยหน้าบ่ ฮะ อย่าจกปาก
อันอย่าตุบปาก
อย่าจกปาก
จะได้ว่าขาดหน้าหรือวะ
เนี่ยก็เอิ้นว่าอะไรก็
ใช่ว่าค่ะหน้านี่วะ สบายดีพี่น้อง
ดินดินมีวะเชียงคัน
มันเป็นหยัง
รู้มีกี่ดิน มาดีป่าลุง
โอ้ย เขาว่าเหยียบอีหยังอันนั้นน่ะ
เหยียบขี้
แหวงเบิดจังหมัด
มาสามเนี่ย
ลิงเบิดจังหมัด เบิดจังหมัดเอิญ
ลืมตัว
กูเบิดสี่เอิญ
สิบหกเลยสุดหนานะก็มานี่มานี่ขึ้นมานี่
เออ
หายแล้วไปเช้า
ติดตามไม่ได้เบิร์ดหกหมัด
กูน่ะเบิดสี่มัดกูน่ะเบิดสี่มัดแล้วก็ขึ้นมาถ่ายคลิปนี่
เออเออ เออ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 
อย่ามาท่านี่เด้อลูกเด้อหมดหมดลิ้นไพ่อยู่ในแป้นนะ
ยาแทน ลงมาลีกี่ต้มไป
ผูลงไปหลินขี้ต้มนะไอแหกบายหา ไปลงไปหลิน
เออเออ
ไปดู
โอ้ประมาท
ให้นี่เบิดเศร้ามัด
กูขาดหน้าเขาดำเลย
ตวน ให้ละเศร้ามัด
เฮ้ย
บ่ได้ใส่ลายนี่นะนี่ก็มาเบิ่งกว่า
ไพ่นี่น้อยมันเช้ามัด
ก็เบิดเศร้ามัดเฮ้ย
ที่หน้าหน้า
บักลีกะสี่อีเอิ้นหกกะสิบ
เอเอ ฮะฮะ
เออ บักแทกสาม เบิดสิบเจ็ดมัด เบิดสิบเจ็ดมัดตวน
เบิดสิบหก
อ้าวมึงว่า
มัดละสี่บักลีกก็ยังบ่เบิด
มัดหาแมนติลิกนะมึงนะ อ้าวสรุปแล้วบ่แน่นอนอีกเลย
เอ๊ะ
เออเออ
เอ๊ะเออเอ๊ะ
โคตรแล้วมาแท็กเนาะ
เอ๊ะ บักเกี้ยวบักเกี้ยวบัก
อืม
โอ้
อืม สิเมื่อน้ำกูอยู่ถามดูเอิญ
สิเมื่อน้ำอายุ เออ
<laughs>
ไปล้างตีนป้าพาไป
บ่ล่าง อาทุญา
ที่ยังบ่เบิด
อืมบายบาย บายบาย
ว่างเบิดใช่ปะ
บายบายนะไหม ส่งจุก เออ ว้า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 
เป็นงานของหน้า
โอ้อุ้ย ใช้ใช้บักแทนเด้ ไม่ใช่บักแทนขี้ดื้อนะสิ สิดูนะใช้บักแทนขี้ดื้อนะเออมันดื้อบ่บักแทนนะ เออ <laughs> ไผสะดื้อเอทิน บ่เอทินก็บ่ได้ดื้อ บักแทนก็บ่ได้ดื้อ เออมันสัวซื่อๆบักแทนนะ เอาสัวก็บ่ได้สัว
ไปเด้อสิเด้อไปเด้อ
มัน ไผดื้อสิ สิไผดื้อ
เฮ้ยเด้อ
เอ โอ้ยโอ้ยบักแทนสัวอยู่ลูก บักแทนสัวอยู่
ไป
หามบักแทนขี้ดื้ออยู่ บ่
ไป
บักแทนน่ะมันขี้ดื้ออยู่ บ่มันขี้ดื้ออยู่บักแทนน่ะ โอ้บ่ขี้ดื้อตายหยังแนวนี้ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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  มึงหาอยากไปไทยนานะอีพ่อไข่บ่ เออไปบ่อาสิพาไป
เอากี่ลังวะ เร็วๆ เอากี่เอากี่
บ่จ้ะ ยันตกอ้าวอ้าวอ้าวบอกเว
ชิวทะละทำไม แม่กินมะขามเมื่อกี้นี้
บักแทนขี้ดื้อบ่ อืมขี้ดื้อแล้วบัดนี้
บุรุษได้กลางเลย เรียกว่างอยู่บนนี้นะ
ไว้เฮ้ยมันลงไหหน้าดำเตงได้เฮ้ย
มันบ่ว่างนะห่วย
น้องดีแท็ก มันแก่งได้เซยนะเอิญ
ได้
เว้ยได้ยิงอ่ะ
โตไปทางนั้น
ฮะ นี่
ทางพูน
กำเลี้ยวก่อนแม่ กำเลี้ยวก่อน กำ
ไอแท็กขาดหน้า ไอแท็กขาดหน้าไอแท็กขาดหน้า
อยากไป
บังคับเตี้ยบ่ลูก บังคับเตี้ยบ่เออใครว่าแต่บังคับเตี้ยนะสิ สิ
บักคำชิเมื่อน้ำอายุ ฮะเออ
เฮ้อจ้ะ บังคับที่นอนในอีพอไข่บ่ลูก
ฮะ
เออ อ่ะยืนดีๆบัดนี้
ไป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 ล้างตีนก่อน เอ้ย
เท่าแม่กับเจตวนลกกะเฮาเป็นคนดำ เฮาแผนกดำ ดำหลายๆโหลดใส่หลายๆโหลดเอิญเฮาแผนกดำ มึงเอากันลงล่างอีกเลย
ใช่ ของอานี่ อาล่างให้เร็ว
ทางส่วนน้องนะเอิญ
ใช่
หมดลื่นเด้อนะแป้นนะ
ใช่
ได้จังมัดละตวน
สองสี่หก แปดสิบสองสี่หก
เออพ่ออีกให้หนึ่ง พ่ออีกให้ลุ่มนะ
บ่พอสิพอ
บ่พ่อบ่
เด้อก็ใส่หลาย
เนี่ยนี่ซองมาซองมัด
เดี๋ยวพอเอามาชุบแป้งนี่นะมันมันใหญ่มันกว้างกว่าให้เทิงอีกได้
เออพ่ออีกให้หนึ่งแล้วก็ยังซองให้บัดนี้
เอิ้นเขาดูลูกเอิ้นเขาดู เออ เออ โตคือหุ่มแท้บ่ โตหุ่มเลย เก่งเลยยา
เต้งกับบ่ฮู้น้ำแลเฮ้ยว่าโตคือหุ่มแท้
โอ้แข็งนะ เอามา
เกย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 
โอ้ เจ็บเอามา
ฮะ อะยังมานะ
เอาโลด
<laughs> ให้เขาคาดหน้าก่อนลูก
น้ำบ่อยากนอนจิ เนื้อ ใส่ หยัง
บ่ได้เอาผ้าลงมาสิดแถวนี้ออกเนาะ
หยัง แคทแมม
แม่มยังลูก
ใส่หำ โอ้ยที่บัน ก็แม่น แม่นโอชิ จิ้ว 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 จิ้วจิ้วจิ้ว แล้วก็
ซ้ำตะกร้าพี่น้องมือสุดท้าย
มันบริเวณอีซี่ได้ฮะเฮ้ย
ยังสี่ให้ หากระดำไปแล้วให้หนึ่งยังสาม
เออ
ยังสามให้
แม่กวดเนี่ยนี่มันดอกกวดอีซี่
ตอนนี้ก็ผูกให้งัวกินเมื่อวานแม่น้องดำมาลงเอาได้หาสิบหมัด มื่อนี้
บริเวณอีซี่ได้บอกหลา
มื่อนี้ก็เลยผูกให้งัวกิน โหน้องดีแท็กขาดนา
โย่
แอะ แอะ
เมื่อจะให้แท้กินมาค้ำหน่อยเหรอ
บายบาย บายบาย